ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Infinix Note 10Pro ครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกม Free Fire ให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็ 2 คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยได้ test ROV กับ PUBG ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้า test 2 เกมนั้นมันก็ต้องมี Free Fire เนาะถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะน้อยใจเอานะครับผมก็เป็นการ retest นะครับเพราะว่า 2 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแล้วก็อัพลงช่องไปแล้วนะครับแต่ว่าในสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยผมไม่มีมือถือทำครับก็เลยเอามือถือที่เรามีอยู่เนี่ยไหนลองมา re-up ซิมาอัปเดตซิว่า feeling ในการเล่นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันซ้ำหรือว่ามันน่าเบื่อก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็เห็นใจผมด้วยนะครับไม่มีคลิปทำลงครับผม <laughs> โอเคครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร100 เมกไม่ลด speed ครับผมก็ยังรองรับแค่ 4G นะครับตัวนี้ 5G ยังไม่ถึงเนาะ ก็ Game Zone ครับผมเป็นตัวเครื่องมือช่วยในการเล่นเกมนะครับจะมีตัว Direct Engine Mode ไว้ช่วยด้วยนะครับ ก็พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับเริ่มเกม ขออนุญาตลดเสียงลงก่อนแล้วกันเพราะว่าช่วงเข้าเกมของเกม Free Fire เนี่ยเขาจะมีลิขสิทธิ์นะครับ ในส่วนของตัวการแสดงผลนะครับใช้งานมา 2 เดือนหรือหาทุกจุดแล้วจริงๆครับไม่เจอ ตรงที่เขาจะบังคับให้หน้าจอเต็มหน้าจอได้เลยนะครับอันนี้ผมหาไม่เจอจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะเป็นแค่แบบแสดงแบบแอปเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะเอาเข้าแบบตรงติ่งกล้องเนี่ยผมหาไม่เจอเนาะส่วนตัวเกม PUBG ROV เนี่ยเขาแสดงผลได้ปกตินะครับแต่ว่าจะติดตรงเกม Free Fire นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันหน่อยแล้วกันนะครับ CPU เนี่ยจะเป็นของ Mediatek Helio G90T ครับก็ซีรีส์ G รหัส 9 ครับผมเป็นตัวแรงมากๆอยู่แล้วนะครับก็กราฟิกมีระดับสูงนะครับความคมชัดเนี่ยสามารถเปิดขั้นสูงได้มี Shadow นะครับผมเลือกเป็นสีสันสดใสนะครับตัวฟิลเตอร์แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นขั้นสูงนะครับผมก็ปรับสุดทุกอย่างเท่าที่เรา ที่เกมเขามีให้ปรับเลยนะครับมาเรามาลุยกันครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง Infinix Note 10Pro นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามมานะว่ามีขายตามหน้าร้านทั่วไปไหมพี่อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาน่าจะเน้นในตลาดช่องทางออนไลน์นะครับเพราะว่าตัวถ้ามีขายตามหน้าร้านทั่วไปเนี่ยผมจะเห็นเป็นตัว Infinix Note 10 ธรรมดานะครับตัวนั้นอ่ะจะได้ RAM 6 ROM 128 ราคาจะขายอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวโปรเนี่ยก็จะเห็นแต่ในช่องทางออนไลน์เนาะก็มีบางร้านค้านะครับที่เขาแบบสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์มาไว้ขายให้ลูกค้าเขาอย่างเงี้ยก็น่าจะมีครับถ้าเพื่อนๆโชคดีหาเจอเนาะแต่ผมว่าสั่งของออนไลน์สั่งง่ายนะทุกวันนี้เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับและที่สำคัญถ้าเราแบบอยากจะแบบปลอดภัยแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจได้ก็ให้สั่งในแอปที่เป็นแอปช้อปปิ้งหลักๆนะครับอย่างเช่น Shopee Lazada ตัวนี้เนี่ยจะมีแต่ใน Lazada หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจก็สั่งในตัวร้านค้าที่เป็น Official Store ของเขาครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะบางจังหวะก็มีสินค้าขาดนะครับ ถ้าราคาค่าตัวของเขานะครับราคาเปิดตัวมาเนี่ยราคาจะขายอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ คนที่ซื้อช่วงแรกๆเนี่ยจะได้ราคาดีมากๆเลย เพราะว่ามีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับ ลดเหลือประมาณ 5,000 นิดๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาของเขามีการขยับขึ้นเล็กนึงนะครับ จะเห็นราคาอยู่ที่ 6,199 บาท เพิ่มขึ้นมาประมาณ 200 เนาะ ก็ถ้าเทียบกับสเปคแล้วถามว่ายังคุ้มไหมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับผม ก็เพื่อนๆที่สนใจเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Infinix Note 10Pro รุ่นนี้ ลำโพงของเขานะครับเป็นลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเสพคอนเทนต์หรือว่าเล่นเกมเนี่ยโอ้โหเสียงดังชัดเจนดีมากๆครับ เครื่องบินสวยครับมาตัวกราฟิกต่างๆก็โอเคมากๆ ใช้งานมาสิ่งที่ผมชอบหลักๆเลยนะ ผมชอบในส่วนของตัวจอของเขาครับ เพราะว่าเขาได้จอใหญ่ครับ 6.95 นิ้ว 6.95 นิ้วครับ โอ้โห มันใหญ่มากๆเลยนะ และที่สำคัญตัวความละเอียดของเขาเนี่ยให้มาแบบเป็น Full HD Plus เลยนะครับเนี่ยกราฟิกแสดงผลออกมาได้สวยได้ละเอียดได้คมมากๆครับ และในส่วนของตัว refresh rate ของเขาเนี่ยก็ได้มาที่ 90 Hz ด้วยครับ ก็ลื่นๆแน่นอนครับ จอใหญ่ลำโพงคู่ครับ เล่นเกม ดูหนังดูคอนเทนต์ได้แบบโอ้โห จุใจแน่นอนครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นสมาร์ทโฟนเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นเลยที่ราคาขายอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆเนี่ยที่คุ้มมากๆเลยนะครับณช่วงเวลาปัจจุบันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์นะครับ หลายๆรุ่นเลยมีการปรับราคาขึ้นนะ ไม่เชื่อลองเช็ค ราคาดูได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละในเรื่องตัวชิปประมวลผลที่มันขาดตลาดเนาะแล้วก็ในเรื่องตัวสถานการณ์โควิดนะครับที่แบบ ค่าขนส่งค่าอะไรของเขาเนี่ยมันมีการปรับขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหลายๆแบรนด์ก็มีการปรับราคาขึ้นครับ เพื่อนๆลองเช็คดูถ้าไม่เชื่อผม โอเคครับผมเข้าเกมมาตอนนี้ผมโดดร่มมาเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห พึบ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  กราฟิกสวยครับความลื่นไหลความ smooth มีครับผมนี่ โอ้โหกราฟิกสวยมากแล้วก็ touch แบบหันซ้ายหันขวาได้แบบลื่นไหลจริงๆครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาเนาะว่าเฮ้ยพี่ feeling ในการ touch เนี่ยเป็นไงบ้างดีไหมผมว่า touch เขาโอเคดีนะ touch ติดมือดีตัว UI ตัว ROM ตัว OS ของเขาเนี่ยก็โอเคครับถือว่า touch ลื่นดีครับแล้วที่สำคัญเขาได้แรมมา8ได้ ROM มา128นะครับ ตัวแรม8เนี่ยเราเล่นเกมที่แบบมันมี map เปิดกว้างแบบนี้เนี่ยมันก็ run ได้ดีเนาะแบบลื่นไหล smooth เลยครับ ว้าวเพื่อนเราโดนยิงเว้ย เดี๋ยวเก็บหมวกก่อนเก็บหมวกก่อนเก็บหมวกก่อน ตายไปแล้วเหรอเฮ้ยยังดึงช่วยได้ดึงช่วยได้ไปช่วยเพื่อนเราดีกว่าเนาะ เฮ้ยยิงมาจากทางไหนวะ ผมชอบเล่นนะพวกเกมที่แบบเป็น เนี่ยไล่ยิงกันแบบนี้เนี่ย PUBG เอ่ย Free Fire เอ่ยเนี่ยแต่ว่าเล่นผมอะเล่นไม่ค่อยเก่งเพราะว่าผมมองหาแบบ ตัวละครไม่ค่อยเจอครับ <laughs> เราไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนผมไปดูเขาเล่น test โอ้โหแบบ เห็นตัวเล็กๆแล้วก็กดยิงปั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 งเลยอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแป๊บเดียวแบบ เซียนมากๆเลยผมยอมรับเลยนะครับว่าคนที่เขา test เกมลงเงี้ยแบบคนเก่งๆนะโอ้โหโคตรเซียนเลย โอ้ยทำไมเจ้านั้นน็อกบ่อยอย่างเลยวะ โดนอะไรหรือเปล่า เนี่ยครับ โอเคนะ scope นะครับหันซ้ายหันขวา ใช้ได้โดยรวมกราฟิก อัปเกรดก่อนอัปเกรดชุดก่อนอัปเกรดชุดก่อน อุ้ยชิมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห ขออภัยในคำไม่สุภาพครับผม โหหลุดปากไป เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยเพื่อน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  ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โหอะไรวะ อีกนิดอีกนิดอีกนิดเพื่อนเพื่อนโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โหดีนะได้เพื่อนช่วยครับไม่งั้นผมโดนเลยนะเนี่ย โอ้โห วิ่งขึ้นบ้านก่อนเรา ไปในพื้นที่สูงเราจะได้มองเห็นคน ขออนุญาต แอบก่อนครับแอบก่อน โอ้โห อ่ะโอเคไปเรา ไปต่อ อ๋อต้องวิ่งเข้าวงรอเพื่อนก่อน มีใครเป็นอะไรไหมไม่มีใครเป็นอะไรผมวิ่งก่อนแล้วกันเพราะว่าเราน่าจะอ่อนสุด หลังจากเล่นมาได้สักพักนะครับผมความร้อนเป็นยังไงบ้างความร้อนถือว่าคุมได้ดีครับ มีอุ่นๆมือมานะครับเสียงลำโพงเนี่ยโอ้โหกระหึ่มดีมากกราฟิกครับแสดงผลออกมาได้สวยมากแล้วก็การทัชนะครับเนี่ยเนียนลื่น smooth ดีมากๆเลยนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีมาแบบครบแล้วก็จัดเต็มมากๆครับ ก็ถือว่าเล่นเกม Free Fire เนี่ยทำออกมาได้ดีไหมได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Infinix Note 10Pro นะครับเพื่อนๆที่หามือถือใน rate ราคา 6,000 นิดๆเนาะชอบจอใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เล่นเกมด้วยเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เนี่ยต้อง น่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคนเลยนะครับ ก็อยากให้ดูอยากให้ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับกราฟิกรายละเอียดต่างๆเนี่ยโอ้โหสวยมากครับสวยมาก โดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เนี่ยครับดูต้นไม้เนาะดูพื้นนะครับ ท้องฟ้าไม่ต้องพูดถึงเลยครับเหมือนของจริงเลย อ้าวเจอเห็ดครับผมเจอเห็ด แชป ไหนวะเขาบู๊กันอยู่ตรงไหน เจอ โอ้โห มันมีกำแพงมันมีกำแพงมันมีกำแพงโอ้โหหนีไม่พ้นครับโอ้โหว่าจะไปจัดการเขา <laughs> น่าจะจบชีวิตแล้วมั้งเนี่ยเนาะ โอเคโอเค จบก็จบครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Infinix Note 10Pro ลอง test เกม Free Fire นะครับก็ต้องบอกว่าความลื่นไหลความ smooth เนี่ยมีมาแบบจัดเต็มแน่นอนเลยนะครับในส่วนของการแสดงผลนะครับกราฟิกรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ feeling ในการ touch ความลื่นไหลความ smooth มีครับความร้อนเนี่ยคุมได้ดีที่สำคัญลำโพงเนี่ยโอ้โหลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มมากๆเลยนะครับก็น่าจะถูกอกถูกใจเนาะสำหรับเพื่อนๆที่หามือถือใน rate ราคา 6,000 นิดๆเอามาไว้ใช้งานนะครับผมก็อยากจะให้มองเจ้า Infinix Note 10Pro ไว้อีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับเอาไว้ในตัวเลือกเนาะก็โอเคครับคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ